บุญคืออะไร บุญหรือปุญญะนั้น แปลโดยรวมคือ ความดี หรือความสุข เวลาบุญเกิดขึ้น จะมีลักษณะเป็นสายทานไหลไปสู่ผู้ที่ได้ทำบุญ โดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสไว้ในปฐมปุญญาภิสันทสูตรไว้ว่า เมื่อภิกษุบริโภค จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานปัจจัยของทายกใด แล้วเข้าเจโตสมาธิ ท่อทานแห่งบุญกุศลย่อมไหลไปสู่ทายกนับประมาณไม่ได้ นำสุขมาให้ ให้ผลอันเลิศ มีสุขเป็นวิบาก ดุจแม่น้ำทั้งหลาย ไหลมาสู่ทะเลฉะนั้น ดังนั้น แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นบุญก็ตาม แต่เราสามารถสัมผัสกระแสทานแห่งบุญได้ เช่นเวลาที่เราทำทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนานั้น บุญจะหลั่งไหลมาสู่ใจของเรา ทำให้เรารู้สึกสบายใจ ดีใจ ปลื้มใจ ปิติใจ จิตใจจะผ่องใส ความรู้สึกแบบนี้แหละ คืออาการของบุญ ซึ่งเปรียบได้กับกระแสไฟฟ้าที่เรามองไม่เห็น แต่เวลาเมื่อเราเปิดสวิตช์ก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าเข้าไปทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงาน เกิดเป็นแสงสว่างในหลอดไฟ เป็นความเย็นในตู้เย็นบ้าง หรือเกิดความร้อนในเตากระทะ เป็นต้น ดังนั้น บุญคือพลังงานอันบริสุทธิ์ ซึ่งมีความละเอียดปราณีต และทรงพลังมาก เป็นเครื่องชำระล้างจิตใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ห่างไกลจากกิเลสทั้งหลาย ให้เราตั้งใจสั่งสมบุญ ไม่ว่าจะเป็นการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาให้เต็มที่ เจริญพร